นี่คือความเสียหายที่เกิดขึ้นในอัฟกานิสถานหลังวานนี้ 22 มิถุนายน เกิดแผ่นดินไหวแมกนิจูด 5.9 ทางตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศ รายงานล่าสุดระบุว่ายอดผู้เสียชีวิตทะยานแตะ 1,000 รายแล้ว ส่วนผู้บาดเจ็บอยู่ที่ประมาณ 1,500 ราย สถานการณ์ยังคงน่าห่วง เพราะคาดว่ายอดผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตจะมีจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆ เจ้าหน้าที่กู้ภัยเร่งทำงานแข่งกับเวลาเพื่อกู้ร่างผู้ที่ติดอยู่ใต้ซากปรักหักพัง ด้วยความหวังว่าอาจจะยังได้เจอผู้รอดชีวิตจากเหตุแผ่นดินไหวที่ฆ่าชีวิตประชาชนมากที่สุดในรอบ 20 ปี ประชาชนที่ได้รับบาดเจ็บถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล ในจำนวนดังกล่าวมีทารกตัวน้อยและเด็กๆที่น่าสงสารอีกหลายคน
سیدانې په اووه په یوه ګټه کې، پنځه په بله ګټه کې، څلور په بله ګټه کې، درې مې خوشې دی، یوه نن درې مې وه بکره، دوې مې خوشې وې، دا هغه درې په بله ګټه کې. سیږه خدای نو زړه مې دم سړی دی.
สถานการณ์ที่เกิดขึ้นได้ซ้ำเติมวิกฤตการณ์แสนเลวร้ายของอัฟกานิสถานที่มีอยู่ก่อนแล้ว ทั้งปัญหาการคว่ำบาตร ผู้คนอดอยาก และเศรษฐกิจถดถอย บวกกับนานาชาติยังไม่ยอมรับรัฐบาลที่มาจากกลุ่มตาลีบัน ที่ผ่านมาอัฟกานิสถานพึ่งพาความช่วยเหลือจากต่างชาติสูงถึง 80% ของงบประมาณทั้งหมด แต่เมื่อตาลีบันยึดครองประเทศ บรรดาชาติตะวันตกก็ระงับความช่วยเหลือ ระบบเศรษฐกิจจึงพังทันที และตอนนี้อัฟกานิสถานก็เหลือเครื่องบินและเฮลิคอปเตอร์ไว้สำหรับกู้ภัยเพียงไม่กี่ลำเท่านั้น UN เปิดเผยว่าอัฟกานิสถานต้องใช้เงินอย่างน้อย 15 ล้านดอลลาร์เพื่อการบรรเทาทุกข์ทั้งสิ่งของเครื่องใช้จำเป็น อาหาร ยารักษาโรค และการจัดหาที่พักพิงชั่วคราวให้กับประชาชน รวมถึงต้องป้องกันโรคที่เกิดจากน้ำดื่มไม่สะอาดด้วย สถานการณ์เป็นไปด้วยความตึงเครียด รัฐบาลตาลิบันเปิดเผยว่าได้พยายามช่วยเหลือประชาชนอย่างสุดความสามารถแล้ว และอยากวอนขอให้ประชาคมโลกยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือภัยพิบัติครั้งนี้
نړیوالو سره چې کوم زموږ غوښتنه دا ده، ځکه چې داسې یو پېښه چې په کوم ملک کې راځي، نو طبعا دا اصول دي چې نورو ملکو ته ضرورت پیدا کېږي. داسې پېښو ته رسیدګي ډېره ګرانه وي چې یو ملک په خپله وتوانېږي چې یو د دغسې پېښو ته رسیدګي وکړي او په هغه معنا باندې چې کوم د خلکو ورته کفایت کېږي هغه دې وکړي. نو د ټولو نړیوالو څخه مو غوښتنه دا ده چې په دغسې وختو کې باید لاس په کار شي او خپل همکاریو ته دوام ورکړي.